หัวใจ happy ดีค่ะ
ประกาศฉันว่าไม่โสด
ไม่บอกไม่ขอขอโฟกัสเรื่องงานนะคะ
อันนี้ตอบตอบเป็นดาตอบเป็นดาราเหรอคะ
ดาราค่ะ ใช่ผ่านตัวเป็นดาราขออนุญาตเอ่อโฟกัสเรื่องงานนะคะ ก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบมาต้อนรับเป็นอย่างดี กักตัว สิบสี่ วันก็ดีใจมากค่ะ เมื่อคืนก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยนะคะ รู้ว่าวันนี้จะได้ออกแล้ว
แต่คนว่าสิบสี่ปังสิบสี่วันนี้สวยปังทุกวัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ รู้สึกเหมือนแบบเก็บตัวเลยไม่ได้กักตัว
เป็นยังไงบ้างคะ
แต่ว่าไม่เบื่อเนาะแบบว่ามีกิจกรรมให้ทำตลอด
ไม่เบื่อค่ะ ไม่เบื่อ เพราะว่าในแต่ละวันเราก็มีอะไรของเราที่จะต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัมภาษณ์ แล้วเวลาเรามีเวลาว่างเนี่ย เรารู้สึกว่าเหงา ก็เลยอะทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่มีวันไหนที่เหงาเลย ใช่
ความรู้สึกหน่อย
ตอนประกวดใช่ไหมคะ ถ้าบรรยากาศตอนประกวดก็ต้องบอกว่าเราไปด้วย mindset ที่คิดว่าเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็อยากจะไปด้วยอารมณ์ที่มีความสุข จำได้ว่าตอนที่อยู่สนามบินน่ะด้าบอกแล้วว่าด้าไม่อยากจะแบบแบกความหวังใคร แต่เราจะไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มที่เราได้ไปเป็นฐานะตัวแทนของประเทศไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นในการประกวดเนี่ยถ้าใครได้ติดตามนะคะ จะเห็นว่าทุกเช้าที่เดินลงมาเนี่ยด้ามีความสุขมาก ถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเรานอนน้อย แต่เราดีใจที่เราไปอยู่ตรงนั้น เราดีใจที่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยมันยังมีการประกวดอยู่ ก็ต้องบอกว่าเรามีความสุขทุกย่างก้าวที่เราอยู่ตรงนั้นค่ะ เราสนุกกับทุกกิจกรรม ทุกก้าวที่เราเดินบนเวที มันคือความภาคภูมิใจของด้าเองที่ เฮ้ยแบบผู้หญิงคนนึงมาจุดนี้ได้อะ นี่คือความฝันเลย เพราะฉะนั้นมันก็เต็มไปด้วยความสุขเลยค่ะ
อาจจะเสียใจเสียดายที่แบบด้าอาจจะไม่ถึง top ห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกของด้าจริงๆแล้วณเวลานั้นเป็นยังไง
ไม่ถึง top ห้า อย่างที่บอกไปนะคะ ด้าบอกกับตัวเองว่าเราจะไปทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเสียใจไหม มันก็มีบ้างแหละค่ะที่ เฮ้ย เราทำเต็มที่แล้วนะ แต่ถ้าให้ด้ากลับไปได้แล้วไปเปลี่ยนอะไรเนี่ย ด้าไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเราทำดีที่สุดที่ตัวด้าเองจะทำได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายหรือเสียใจ เพราะเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราไม่ใช่คนที่จะเลือกว่าใครเป็นผู้ชนะเนาะ อันนั้นมันก็นอกเหนือความ control ของเราเอง เพราะฉะนั้นมันมันไม่เป็นไรค่ะ เราทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดแล้ว เรารู้ตัวเองดี แล้วก็คนดูก็รู้ด้วยค่ะ คือตอนเขาประกาศ top ห้าเนี่ย มันก็พอมันไปเริ่มไปคนที่สองที่สามแล้วเราเห็นแล้วว่าใครได้เข้าไป แล้วเรามองดูรอบๆตัวเราว่า เอ๊ะ มันยังมีเพื่อนที่แบบเขาดีมากเลย ยังไม่ได้เข้า เราก็รู้ เริ่มรู้แล้วค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้ไปเป็นตามไปตาม plan ของเราเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ วิธีไหนในการเก็บคะแนนอีก อืม เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจค่ะ นั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะ มันคือส่วนหนึ่งของการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเวทีนางงามหรือว่ากีฬาก็ตาม มันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ แต่การที่เราไม่ได้มงกุฎเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันก็คืออีกแค่ย่างก้าวหนึ่งที่อาจจะไปสู่ประตูอื่น หรือว่าความสำเร็จอย่างอื่นก็ได้ นี่ด้าทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเสียใจ ด้าเองโอเคค่ะ ด้าพร้อมสำหรับประตูบานอื่น บานนี้ไม่เปิดไม่เป็นไรเราไปบานอื่นได้ค่ะ การไปประกวดในครั้งนี้ด้าไม่ได้มงกลับมาเนี่ย แต่ทุกครั้งที่คิดถึงช่วงการประกวดมันคือความสุขนะคะ เราไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายเลย แต่เรารู้สึกว่าสิบกว่าวันมันไม่พออ่ะ มันควรมีนานกว่านั้น แล้วก็มัน แล้วก็เคยเคยพูดถึง moment หนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจมาก นั่นก็คือ backstage ตอนที่แต่ละประเทศกำลังจะขึ้นไปบนเวที แน่นอนนะคะ การที่จะขึ้นไป this is the moment อะ
ค่ะ
ทุกคนมีทั้งแบบความตื่นเต้นคือแบบทำอะไรไม่ถูกแล้ว แต่เพื่อนๆ ข้างหลัง backstage ก็คอยให้กำลังใจปรบมือแบบว่า you can do it go go up there มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราขนลุกทำให้เรารู้สึกว่า การที่เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไป หรือว่าการที่เราจะชนะเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องกดขี่คนอื่นแต่เราสามารถแบบยินดีแบบตบมือให้เพื่อนได้
ค่ะ
มันคือ women empowerment จริง ๆ ที่เรารู้สึกตรงนั้นเนาะ
เป็นตัวแทนสาวไทยที่ไปประกวดระดับโลกมีคนรู้จักมากมายมีหนุ่มๆมาแบบชิดแชทแบบส่งข้อมูลมา
ดี
อะไรคนอยากรู้เรื่องหัวใจค่ะ
จีบเลยไหมคะเรา เออเราตัวเต็งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หรอคะ ใน ดี เอ็ม ไม่มีผู้ชายเลยค่ะ พูดเลย
มีแต่แม่
ใช่ค่ะ มีแต่คุณแม่แล้วก็ลูกสาว
เออยังไง
ตายแล้วเห็นกันเยอะเหรอคะ
เออ
ก็ค่ะ นั่นแหละ
เออแสดงว่าก็มีหัวใจยังไม่ว่างเนาะ
ใช่ หัวใจ happy ดีค่ะ
เออสวยงาม
ประกาศฉันว่าไม่โสด
ไม่บอกไม่ขอขอโฟกัสเรื่องงานนะคะ
อันนี้ตอบตอบเป็นดาตอบเป็นดาราเหรอคะ
เรา เราต้องเป็นดารา
ดาราค่ะ ใช่ผ่านตัวเป็นดาราขอขออนุญาตเอ่อโฟกัสเรื่องงานนะคะ
ก็ถือว่า ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กันไหมคะเขาว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กันไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
เออ
นานอยู่ค่ะ นานอยู่นานอยู่
เรียกว่า happy ดี
ยา
<laughs>
ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ support ค่ะ แต่จริง ๆ การที่เราจะหาใครสักคนหนึ่งเนาะแบบไม่ว่าจะคู่คนนั้นของของเราจะเป็นใครก็ตามเนี่ย มันมันต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอย support ว่าความฝันไม่ว่าความฝันเขาจะคืออะไร เราต้องคอยอยู่เคียงข้าง
อ่า
แล้วก็คอยเหมือนผลักดันซึ่งกันและกัน นั่นคือสิ่งที่ด้าคิดว่าสำคัญที่สุด
ดูหวานนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เปิดตัวไหมจะเปิดตัวไหมแบบลงรูปเป็นทางการ
ยังก่อน
เอาแล้วเหรอ อ่ะ
คุณพี่ scroll ลงไปถึงข้างไหนคะเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย
เอ้ย พอพูดดูเขินเนาะดูหน้าเขินดูยิ้มดูดูหน้าแดงอะค่ะดูหน้าแดงอะค่ะ
เออ เออ
อากาศร้อนนะคะ
อ่ะ
ถ้าพี่ปุ้ยจะจัดตุลาเนี่ยมันยังหายใจพอทัน ก็ต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างไร ก็ออนไลน์พี่ปุ้ยว่าถ้าเรามองถึงออนไลน์ทุกคนอาจจะบอกมันไม่สนุกใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่เป็นไรถ้าถ้าถ้านะถ้ามันจะเป็นจะต้องออนไลน์รับรองว่ามันจะต้องเป็นออนไลน์ที่เหมือนเราดูทีวีเวลาเราดูรายการทีวีเราสนุกไหมล่ะ ก็ต้องอารมณ์นั้นแต่คิดว่าคงยังไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าไม่มี audience เลยต้องมีค่ะ
พี่ปุ้ยคะอะไรที่ต้องตัดออกบ้างเพื่อให้มันแบบ
กระชับ
ให้มันกระชับฉับไว
ตอนนี้นะคะที่พี่ปุ้ยคิดว่าการเก็บตัวคิดว่าจะไม่ตัดเพราะการเก็บตัวเนี่ยมันคืออะไรบางอย่างที่พี่จะต้องส่องนางงามของพี่อย่างใกล้ชิดว่าเขาผู้นี้เธอผู้นี้สมควรจะได้มีมงลงศีรษะหรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บตัวพี่คิดว่าไม่ตัดแต่พี่จะตัดอะไรต่างๆที่มันยืดเยื้ออย่างเช่น ขั้นตอนในการรับสมัครขั้นตอนในการเอ่ออะไรที่มันไม่ไม่อาจจะไม่จำเป็นน่ะเดี๋ยวอันนี้ดูอีกที
การที่จะมาสมัครก็จะต้องยังไงบ้างครับปีนี้แม่ปุ้ยอยากได้ยังไง
วางวางวางรูปแบบวางวางไว้ยังไงบ้าง
ปีนี้ต้องวางยังไงบ้าง
วางรูปแบบว่าคุณต้องมาพร้อมกับความมุ่งมั่น ในการที่จะต้องไปคว้า ชัยชนะกลับมาหรือไปคว้าชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
ต้อง fighter
ต้องเป็น fighter จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เรายังไม่รู้กองแม่ก็ยังไม่ได้บอกเนาะว่าจะประประกวดเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะเป็นเอ่อเดือนไหน ถ้าสมมุติแต่พี่ปุ้ยคิดว่าเตรียมพร้อมไว้อย่างตอนอแมนด้าเราก็เตรียมพร้อมไว้ว่า มกราต้องได้ประกวดแน่เห็นไหมมันก็ยืดเยื้อมาจนถึงพฤษภาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนเตรียมพร้อมไว้เลยเขาสั่งมาวันไหนพร้อมบินแพ็คกระเป๋า lookbook พร้อมเสร็จสรรพเตรียมบิน
มีความท้อบ้างไหมคะเราส่งดีๆพร้อมเพรียงทุกปีเลยแต่ว่ามันก็อยากจะยังไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญที่ว่าเราไปที่เวทีใหญ่ระดับโลกอย่างนั้นเนี่ย เราสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแค่ไหนและ กระแสของไทยแลนด์กระหึ่มโลกแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราทำต่อ
ตอนนี้ มงสามหรือมงไม่มงเนี่ยอาจจะไม่สำคัญละ เราจะทำยังไงให้โลกรู้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ย is the best ผู้หญิงไทยมี empowering ขนาดไหน
มันเออ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ปุ้ยได้คุยและพวกเราก็ได้คุยกับ เอ็น ดี ทุกๆประเทศ แล้วเขาก็ได้เห็นประจักษ์จากผลงานของอแมนด้า